กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับของเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาว่าถ้าข่มขืนเข้าไปจะถูกรับน้องไหมความจริงเรื่องรับน้องผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับแต่ วันนี้นะผมจะพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพที่มันหลากหลายมิติขึ้นนะครับนะให้มันเห็นถึงวิถีชีวิตข้างในเรือนจำจริงๆหรือว่าเหลี่ยมคุกเนี่ยมันมีมากนะครับนะเราพูดกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะแต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องรับน้องนะครับนะ การรับน้องเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมในเรือนจำตอบว่าจริงครับมันมีอยู่จริงมันไม่ใช่เฉพาะการข่มขืนอ่าผมบอกอย่างนี้แล้วกันมันไม่ใช่เฉพาะการข่มขืนนะมันมีตั้งแต่ไปบิดยาเขาไปเอาเมียเขานะครับไปทำลูกทำเมียเขาไปทำคนในครอบครัวเขาลักษณะแบบนี้นะครับนะ เขาก็รับน้องกันทั้งนั้นนะครับนะเขาก็รับน้องกันทั้งนั้นนะแต่ในกรณีของการรับน้องลักษณะแบบนี้มันมีโจทย์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับมันมีโจทย์ชัดเจนมันมีคู่อริชัดเจนอยู่แล้วดังนั้นนะครับ คนที่จะก่อเรื่องหรือว่าคนที่จะรับน้องลักษณะแบบนี้เนี่ย เขาก็ต้องเป็นโจทย์นะคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับนะไอ้นี่เคยบิดยาใครคนที่เขาเป็นเจ้าของยาเขาก็ง้างรอแล้วนะครับนะเดี๋ยวมึงเข้ามามึงเจอกูมึงเคยไปเอาคุณเคยไปเอาเมียใครไว้นะครับคนที่เขาเป็นผัวเก่าอยู่ข้างในเรือนจำเขาก็ง้างรอแล้ว ส่วนมากเนี่ยการรับน้องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในวงการยาเสพติดนะครับนะวงการยาเสพติดเนี่ยมันหนีกันไม่พ้นครับเพื่อนๆนะมันวนเวียนกันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับนะตราบใดที่นะครับนะคนเป็นเมียหรือว่าคนเป็นคู่ชีวิตเนี่ยไม่ดีดตัวออกมาสมมุติผัวติดคุกปุ๊บนะตัวเองตัดสินใจเลยว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วนะไปทำงานโรงงานไปขายของขายขนมนะขายเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดแบบนั้นอ่ะนะครับโอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ผัวติดคุกปุ๊บก็ยังอยู่ในวงการยาเสพติดมันก็จะไปได้นะครับคนที่เป็นเอเย่นนะคนที่ขายยาเหมือนเดิมนะครับแล้วมันแคบมากวงการยานะครับถ้าใครเคยขายยาจะรู้นะครับนะว่ามันหนีกันไม่พ้นครับนะมันก็วนๆเวียนๆกันอยู่นะครับในคุกออกเข้าออกอยู่อย่างนั้นนะครับนะดังนั้นสมมุติว่าแฟนคุณไปมี สามีใหม่อ่าเป็นเอเย่นนะผัวไปติดคุกห้าปีสิบปีอยู่ในเรือนจำนะครับก็ได้ข่าวแฟนว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะสุดท้ายรู้แล้วว่านะครับไปได้ผัวใหม่นะเป็นเอเย่นนะเคยเป็นลูกน้องเก่าก็ได้นะหรือว่าเคยเป็นคนเอายามาส่งก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็แล้วแต่ว่า เขาจะเลือกคู่ชีวิตแบบไหนนะครับนะ ทีนี้ไอ้คนที่เป็นเอเย่นข้างนอกเนี่ยนะครับสักวันหนึ่งก็พลาดเข้าไปพอพลาดเข้าไปปุ๊บนะครับนะผัวเก่าเขาก็ง้างตีนรอแล้วนะครับนะออกมาทำเมียไม่ได้อยู่แล้วครับเมียอยู่ข้างนอกตัวเองติดคุกอยู่นะครับ ก็ต้องไปเคลียร์กับไอ้ผัวใหม่นี่แหละที่ติดคุกเข้าไปนะครับนะ ทีนี้การติดคุกเข้าไปปุ๊บเนี่ย นะครับไปเอาเมียเขาไปบิดยาเขานะบิดยาเขาอยู่ข้างนอกหนีได้ครับนะย้ายไปอยู่ที่อื่นได้แต่อยู่ข้างในมันจะหนียังไงครับอยู่ในคุกเดียวกันนะครับนะมีแต่กำแพงสี่เหลี่ยมนะครับดังนั้นเข้าไปปุ๊บนะครับคนที่เป็นเจ้าของยาคนที่เป็นผัวเก่าคนที่เป็นคู่อริเก่าเขาก็พร้อมที่จะเก็บนะบางทีก็ไปทำคนในครอบครัวเขานะครับไปจี้จับแม่เขาไปจี้จับน้องเขาอย่างเงี้ยนะครับนะพี่เขาติดคุกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็รู้แล้วไอ้เนี่ยจี้จับแม่ผมมาไอ้นี่จี้จับน้องผมมานะครับนะ เข้าไปปุ๊บเขาก็ง้างรอเลยนะครับนะส่วนมากเขาก็เตะนะครับเตะนั่งกอดอกนะครับเตะห้าหกทีนะครับเขาไม่เอาถึงตายหรอกครับเขาเก็บไว้กระทืบเล่นอ่าผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับนะวันดีคืนดีก็เรียกมาเตะวันดีคืนดีเจอหน้าก็ทิ่มหน้าให้นะครับนะ นะ ในกรณีแบบนี้มันถึงเป็นการบังคับนะครับนะมันเป็นลักษณะของสังคมบังคับนะเวลาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บเนี่ยนะพวกที่เดินเส้นทางยาเสพติดพวกที่เดินสายนักเลงเนี่ยก็ต้องรีบหาบ้านอยู่นะหาบ้านอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้คุ้มครอง นะครับมันเป็นการบังคับหาบ้านแบบไกลๆนะครับนะใช้คำว่าแบบแบบเหมือนกับภาคบังคับนะครับนะเฮ้ยอยู่ข้างนอกกูมีศัตรูเยอะนะกูเคยไปยิงคนนั้นไว้กูเคยไปแทงคนนี้ไว้ไม่รู้หรอกครับว่าเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับ จะมีโจทย์เราอยู่ข้างในหรือเปล่าอ่าพอเข้าไปปุ๊บรีบหาบ้านอยู่เลยนะครับนะไปหาพ่อบ้านนะบ้านไหนใหญ่สุดในนี้บ้านไหนพอคุ้มครองได้บ้านไหนพอดูแลได้ก็เข้าไปอยู่กับเขาก่อนนะครับพอมีบ้านอยู่ปุ๊บมีสังกัดอยู่ทีนี้มันจะมีคำว่าเสียไม่ได้นะครับนะพอไปเป็นลูกบ้านปุ๊บเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันอ่าดังนั้นนะครับคนในเรือนจำเนี่ยคนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยมันมีหลายเหตุหลายผลนะแต่เหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเข้าไปเพื่อนะครับรวมตัวกันนะครับปกป้องตัวเองนะครับหาที่พึ่งพานะครับนะอยู่ข้างนอกบิดยานะครับเป็นนักบิดนะครับบิดยาเขานะครับไปเอาลูกเอาเมียเขาไป เดินสายจี้จับเป็นหมาตำรวจเป็นนั่นเป็นนี่นะครับเข้าไปในเรือนจำนี่ต้องรีบอย่างแรกเลยหาบ้านอยู่ครับ ถามว่าทำไมต้องหาบ้านอยู่ไม่งั้นก็โดนเก็บนะครับนะ ถ้าไม่มีบ้านอยู่ดันไปเจอโจทย์นะครับเขาก็ นะครับเก็บยอดอยู่แล้วนะครับรับน้องอยู่แล้วนะครับนะ เตะเล่นๆสามทีนะวันหลังเดี๋ยวเรียกมาคุยใหม่อ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับแต่เขาไม่เอาถึงตายหรอกถ้าไม่ใช่แบบร้ายแรงจริงๆนะครับนะ ถ้าในกรณีที่มันร้ายแรงจริงๆนะครับอย่างเช่นไปฆ่าพี่เขาไปเอาอะไรแบบนี้นะครับนะไปจี้จับแม่เขาแบบยาเป็นแสนเม็ดยาเป็นหมื่นเม็ดแบบแม่เขาโดนคดี แบบว่าจำหน่ายนะครับตัดสินมาตลอดชีวิตตัดสินมา ประหารอย่างเงี้ยนะครับนะอันนั้นเขาอาจจะ แทงแบบว่าฆ่าทิ้งเลยก็ได้นะครับหรือหรือบางคนเขาไม่ทำเองเงี้ยเขาก็จ้างซามูไรมาเก็บนะ นี่ก็คือ หลักๆของการรับน้องแบบทั่วๆไปนะทีนี้เรามาพูดถึงคดีนะ คดีข่มขืนนะพวกที่ทำเกี่ยวกับเด็กคดีข่มขืนอนาจารนะครับนะหรือว่าทารุณกรรมเด็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถามว่าเข้าไปเนี่ยคนเหล่านี้โดนรับน้องไหมมันมีคนง้างรออยู่แล้วครับแต่ถามว่ามันจะได้เตะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ประเด็นสำคัญนะครับคือถ้าเราเป็นคนเสพข่าวจริงๆเราจะรู้นะครับว่าไอ้พวกที่ก่อคดีข่มขืนเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นลักษณะของความผิดซ้ำซากนะครับนะบางคนออกมาจากคุกเนี่ยก่อคดีข่มขืน ห้าหก คดี นะพูดง่ายๆก็คือออกมาแล้วก็ข่มขืนออกมาแล้วก็ข่มขืนมันเข้าข่ายลักษณะของโรคจิตชนิดหนึ่งนะชอบทำพฤติกรรมแบบนี้ผมเคยดูข่าวครั้งหนึ่งนะครับนะเป็นลุงขับแท็กซี่ ก่อคดีข่มขืนมาแล้วเก้าครั้งนะครับอายุหกสิบอ่ะโดนจับตอนอายุหกสิบตลอดระยะเวลาเนี่ย ในช่วงเวลาอายุของแกเนี่ยเก้าครั้งนี่ก็คือถูกจับหมดนะครับนะติดคุกแล้วก็ออกมาติดคุกแล้วก็ออกมานะครับมีทั้งข่มขืนมีทั้งอนาจารนะครับนะติดคุกห้าปีสิบปีก็ว่ากันไปนะครับนะ คดีข่มขืนนะครับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเนี่ยนะครับนะที่อายุเกินสิบแปดเนี่ยโทษนะครับ เฉพาะคดีข่มขืนนะโทษสูงสุดสิบปีนะครับนะโทษสูงสุดแค่สิบปีนะครับนะถ้าเป็นอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับนะเอาแบบข่มขืนล้วนๆนะนะไม่ได้ทำอย่างอื่นนะไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรนะครับนะไม่ได้แบบว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวแค่แบบว่าข่มขืนเนี่ยโทษสิบปีรับสารภาพเหลือห้าปีติดจริงก็ประมาณ สามสี่ ปีห้าปีประมาณนี้นะครับนะในกรณีที่เป็นลักษณะของคดีข่มขืนนะครับอันนี้ผมบอกโทษให้เข้าใจเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าติดเก้าครั้งทำไมถึงออกมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคดีข่มขืนนะครับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนนะครับนะอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับลุงแกขับแท็กซี่แกก็น่าจะข่มขืนแบบว่าคนผู้โดยสารอะไรประมาณนี้นะครับนะ คิดดูนะครับว่าแกข่มขืนมาแล้ว แปดครั้งครั้งที่เก้าก็โดนจับอีกตอนอายุประมาณห้าสิบกว่าหกสิบกว่านี่แหละคดีเมื่อหลายปีก่อนผมฟังผมยังอึ้งอ่ะ นะครับข่มขืนมาแล้วเก้าครั้งเหมือนกับมันเป็นสันดานไปแล้วนะมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งทีนี้คนลักษณะแบบนี้นะครับเข้าไปในเรือนจำเนี่ย ถามว่าโดนรับน้องไหมครับคือในเรือนจำเนี่ยมันจะมีคนบอกอยู่แล้วนะครับมันมี guideline บอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมาคดีข่มขืนอ่าพอมาถึงปุ๊บนะ ทำประวัติเรียบร้อยเข้าไปในแดนปุ๊บกินข้าวกินท่านะครับอาบน้ำขึ้นเรือนนอนไปปุ๊บคนในเรือนนอนครับแต่ละห้องเนี่ยมันมีตัวดึงอยู่แล้วนะครับนะตัวดึงตัวเสียงดังอยู่แล้วเฮ้ยมึงมาคดีข่มขืนเหรอมึงไปทำเขาทำไมอ่ามันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับนะส่วนมากนะเฮ้ยมึงทำเขาทำไมวะไอ้เหี้ยมึงมาข่มขืนเหรอ มึงนี่นิสัยไม่ดีเหี้ยเลวนะง้างรอแล้วครับจะเตะแล้วนะครับนะแต่มันมีเหลี่ยมคุกครับคนพวกนี้นะครับไม่เคยบอกว่าตัวเองผิดครับเฮ้ยพี่ผมไม่ได้ข่มขืนผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาใส่ร้ายผม นะ ความจริงนะคนข่มขืนนะเป็นญาติเขา แต่เขาหาแพะเฉยๆเนี่ยผมโดนกล่าวหาผมสู้คดีอยู่อ่า แล้วถามว่าใครจะเตะมันลงอ่ะมันบอกแบบนี้คนจะเตะก็ชะงักแล้วนะครับหรือบางทีนะครับ นะเฮ้ยพี่ผมไม่ได้ข่มขืนนะคนนั้นอ่ะเป็นแฟนผมแต่พ่อแม่เขาอ่ะเห็นว่าผมจนอ่าเขาเลยไปแจ้งความนะผมกับแฟนผมเนี่ยรักกันมากนะ ช่วยเหลือกันมาตลอดแต่คนที่ไปแจ้งความน่ะคือพ่อแม่เขานะผมเลยโดนแจ้งข้อหาข่มขืนอนาจารเพราะว่าแฟนผมนะอายุยังน้อยอยู่ ถามว่าใครจะไปเตะมันลงเผลอๆคนในคุกนะครับนะไม่ทันเกมพวกนี้สงสารมันไปอีกนะโอ้โหเฮ้ยชีวิตมันน่าสงสารว่ะโอ้โหความรักถูกกีดกันกลายเป็นอย่างนั้นไปอีกครับนี่คือลักษณะของคนพวกนี้ครับมันมีเหลี่ยมอยู่นะครับมันไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยผมข่มขืนโอ้โหผมใส่ซอกคอเด็กมีอารมณ์มันไม่มีใครบอกอย่างนั้นหรอกครับนะถ้าบอกอย่างนั้นก็พังเลยนะครับนะหน้าพังนะครับนะคนก็รวมลุมกินโต๊ะนะครับนะเขากระทืบไม่ใช่กระทืบคนเดียวนะครับกระทืบทั้งห้องนะครับนะช่วยกันคนละตุ๊บคนละตับนะครับนะแต่ถ้า เป็นลักษณะเหมือนมีคนชี้เป้าแบบนี้โดนแน่นอนครับมีคนชี้เป้าแบบไหนครับเฮ้ยไอ้นี่ข่มขืนเออมึงช่วยเก็บให้หน่อยเนี่ยมันขึ้นเรือนนอนไปเนี่ย ข่มขืนใครพี่อ๋อข่มขืนน้องสาวกูเองแบบนั้นนะครับไม่รอดนะเฮ้ยไอ้นี่อ่ะคนแถวบ้านนะมันข่มขืนพี่สาวผมนะเดี๋ยวช่วยให้ช่วยเก็บให้หน่อยแบบนั้นนะครับไม่รอดครับนะแต่ถามว่าเขาเอาถึงตายไหมเขาก็ไม่ได้เอาถึงตายครับนะแต่ก็น่วมอ่ะนะครับน่วมแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับนะจะไปฟ้องนายก็ไม่ได้นะครับหลายตีนจัดนะจะไปฟ้องนายก็ไม่ได้หลายตีนจัด นะครับนะ ทีนี้ถ้าไม่ถ้าไม่จบนะไปฟ้องนายวันหลังขึ้นห้องนอนก็โดนอีกนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องรับจบรับเจ็บไปนะครับนะเจ็บล้วนๆนะครับนะนี่คือลักษณะนะถ้ามีคนชี้เป้านะครับนะผมบอกเลยว่าถ้ามีคนชี้เป้ามีคนยืนยันได้ว่าไอ้คนนี้มันข่มขืนจริงๆนะครับข่มขืนเด็กแถวบ้านข่มขืนพี่สาวผมข่มขืนญาติผมแบบนี้นะครับเขารับน้องให้นะครับนะเขาเก็บยอดให้ ต่อให้ตัวเราไม่ทำเองนะครับนะแต่เราไปบอกเพื่อนๆในเรือนจำว่าเฮ้ยไอคนนี้มันนิสัยแย่ว่ะมันมาข่มขืนเนี่ยข่มขืนญาติผมนะมันทำกับผู้หญิงนะคนอื่นเขาก็มีนะครับมันมีตัวดึงในแดนอยู่แล้วนะครับนะตัวที่แบบว่าอยากเกิดนะคนอยากเกิดในแดนในเรือนจำมันเยอะนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้มันก็เป็นที่ยอมรับของ ของส่วนหนึ่งมันก็ทำให้สังคมในคุกเนี่ยยอมรับนะครับนะเป็นตัวแรงเป็นตัวดึงอ่ะพูดง่ายๆนะครับนะเวลาเราไปทำอะไรแบบนี้เฮ้ยไอคนนี้มันไปกระทืบคนข่มขืนมามันก็แบบว่าเอ้ยมันก็แบบนิสัยใช้ได้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนะพูดง่ายๆก็คือสังคมคุกเนี่ยเขาก็จะ นับถือคนแบบนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือแบบไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็จริงแต่ว่านะครับยืนยันในหลักของความยุติธรรมยืนยันในหลักแบบว่าเอ้ยมึงอย่าทำผู้หญิงมึงอย่ารังแกเพศแม่อะไรแบบนี้นะครับเราก็จะได้แบบว่า พูดง่ายๆก็คือได้เป็นที่ยอมรับของคนในเรือนจำนะครับสังคมคุกผมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับแต่ถ้าไม่มีคนชี้เป้านะครับไม่มีคนชี้เป้ามันก็จะออกลูกเหลี่ยมคุกนะครับนะแก้ตัวไปเรื่อยนะครับนอกจากว่านะครับมีคนไปจี้มันจริงๆนะครับไปแบบเค้นมันจริงๆแล้วมันรับสารภาพมานะครับนะแต่มันรับสารภาพมันก็จะออกแบบกึ่งรับกึ่งสู้นะครับประมาณว่าเอ้ยผมไม่ได้ข่มขืนหรอกพี่ผมก็แบบว่าจะเข้าไปแหละแต่เขาก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าในสำนวนเราไม่รู้นะครับนะมันก็ออกทรงๆแบบว่ากึ่งรับกึ่งสู้นะครับนะประมาณว่าผมไม่ได้ทำอะไรหรอกผมเข้าไปแล้วแต่เขาไม่ยอมผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปข่มขืนเขาหรอกแต่เขาแจ้งข้อหาข่มขืนมาทีนี้มันพูดอะไรก็ได้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราไม่รู้สำนวนสำนวนอยู่ในศาลสำนวนอยู่ที่พนักงานสอบสวนดังนั้นนะครับ คนข้างในเนี่ยก็ได้รับฟังแค่จากปากมันนะครับนะถ้ามันรับสารภาพมาแต่มันออกมาแบบว่าทรงแบบว่า ไม่ได้ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นคนทำนะครับนะเขาก็อาจจะมีเตะบ้างนะครับมีถีบยอดหน้าไปทีสองทีอะไรประมาณนี้นะครับนะเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวข่มขืนนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่า นะทำไมคนที่ข่มขืนเข้าไปในเรือนจำมันยังออกมาแล้วยังทำอีกนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเหลี่ยมจัดนะครับนะมันรู้เหลี่ยมคุกนะครับนะ คนคุกไม่รู้สำนวนคนคุกไม่ได้ดูข่าวข้างนอกครับนะก็รู้เฉพาะจากปากมันนี่แหละนะครับนะแต่ถ้ามีคนชี้เป้ารับรองว่าบันเทิงครับแต่ถ้าไม่ได้ชี้เป้านะครับนะไปฟังจากปากมันนะครับมันไม่มีนักโทษคนไหนหรอกครับที่ข่มขืนนะครับหรือว่าต่อให้เป็นนักโทษฆ่าคนตายอย่างเงี้ยนะครับนะถามเฮ้ยมึงไปฆ่าเขาทำไมมันก็หาเหตุผลมานะครับโอ้ยผมถูกรังแกนะไอคนนี้มันชอบเอาเปรียบผมอะไรมันก็จะออกทรงนั้นนะไม่มีใครบอกว่าอ๋อผมอยากฆ่าทิ้งเฉยๆผมเมาผมเดินไปยิงทิ้งเฉยๆไม่มีใครพูดอย่างนี้หรอกครับนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันก็จะทำให้สังคมในเรือนจำเนี่ยนะครับคนที่อยู่ในคุกด้วยกันเนี่ยรังเกียจนะครับนะมันก็จะหาเหตุผลมาเพื่อนะให้ตัวเองเนี่ยดูดีนะครับนะให้ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมในเรือนจำนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการรับน้องนะครับนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าวิถีชีวิตในเรือนจำนะครับเหลี่ยมคุกเนี่ย มันใช้กันยังไงนะครับนะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริง Hello Test นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญ ครับผม